Winai D I Y Channel Winai D I Y Channel
ใน
D I Y
Channel ครับผมสวัสดีครับ Winai DIY Channel มาพบกันอีกแล้วนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
Okay.
Wow!
พอดีผมมีโอกาสสั่งซื้อกล้องนะฮะตัวที่สามที่สี่แล้วล่ะครับ สั่งมาแล้วก็ตัวนี้ก็สั่งมาได้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วครับ แต่ไม่มีโอกาสได้รีวิว วันนี้เลยมีเวลามารีวิวให้ดูครับผม เป็นกล้อง Vision นะครับผมของจีน ตัวนี้มีสามเสานะครับ จะมีสองรุ่นก็คือห้าเสากับสองเสานะครับผม กล่องภายนอกก็แพ็กเกจมาโอเคครับใช้ได้นะฮะ มี คิว อาร์ code นะครับ เป็น Wireless IP Camera นะครับผมทั่วไปนะฮะ ฮะส่วนตัวนี้เป็น Wireless Connection นะฮะก็คือสามารถเชื่อมต่อกับสัญญาณ Wireless ไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi นะครับ หรือสามารถที่จะเชื่อมต่อ Hotspot ได้วิดีโอ มีการบันทึกกับ Memory นะครับ Store Memory เอส ดี Card Store Location นะครับ นะฮะสามารถที่จะ Support กับ เอส ดี Card ครับ Maximum หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะฮะ สามารถที่จะ Support กับ Android โทรศัพท์นะครับ และ iOS นะครับผม เรามาแกะกล่องกันเลยครับ อ่ะด้านในก็ไม่มีอะไรนะครับผม ซึ่งผมก็ แกะมาดูรอบหนึ่งแล้วล่ะครับ เช็คตอน สินค้ามาถึงรอบหนึ่งแล้วนะ ก็มีสามเสาครับ ด้านในก็จะมี manual ครับผม ก็คือคู่มือนั่นเองนะ เยี่ยมเลยครับ คู่มือนะ นานๆจะเห็นเป็นภาษาไทยนะ เป็นคู่มือภาษาไทยนะครับผมนะส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นภาษา จีนแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษนะ manual นะมี คิว อาร์ code นะครับ คิว อาร์ code สแกนโหลดแอปพลิเคชันนะครับผมหลังหลังกล่องนะครับก็จะมี นี่ครับอะแดปเตอร์ เป็น ดี ซี ห้าโวลต์นะครับผมก็ส่วนส่วนใหญ่ทั่วไปก็จะใช้แค่ประมาณห้าโวลต์ ห้าจุดสอง ไม่เกินนี้นะครับ ก็มีสายนะซึ่งตัวกล้องไม่มีตัวสำรองไฟนะครับผม ตัวอะแดปเตอร์จึงเป็นแค่ไฟเลี้ยงนะฮะไม่ใช่ตัวชาร์จนะครับโอเคนะฮะแล้วก็จะมีขา ขายึดนะฮะขายึดกับฝ้าเพดานผนังนะครับโอเคนะเราไปดูวิธีการติดตั้งกันเลยครับไปครับนะฮะสามารถที่จะ ติดตั้ง ทั้งแนวนอนนะครับแนวตั้งและ พลิก พลิกกลับด้านกลับหัวนะฮะสามารถติดตั้งได้หมดนะครับ เรียกว่าสามร้อยหกสิบองศานั่นเองนะครับ ด้านหลังฮะ ก็จะเป็น ช่องเสียบ ดี ซี โวลต์นะครับ ห้าโวลต์ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นเสียบกับแบตนะฮะด้านหน้าก็จะเป็นไมค์นะครับผม เป็นรูไมค์นะครับหน้ากล้องก็จะมีไฟ ให้ความสว่างนะครับผมรวมถึง ไฟอินฟราเรดนะครับผมที่ใช้ ดูเวลากลางคืนมืดๆนั่นเองนะโอเคนะฮะส่วนด้านบนสุดจะเป็นไฟแสดงสถานะนะครับ และด้านหลังก็จะเป็นลำโพงนะครับผมช่องเสียบ เอส ดี card ก็จะอยู่ที่ ตัวกล้องนั่นเองนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับตัวกล้องเขาจะรีเซ็ตตัวเองเราก็จะเห็นช่องเสียบนะฮะถ้าเราหมุนตอนนี้เฟืองอาจจะเสียหายได้นะครับโอเคนะครับเราไปเสียบปลั๊กกันครับ มาครับหลังจากที่เราเสียบแล้วนะฮะเราเปิดสวิตช์เลยครับ นะฮะเดี๋ยวเขาจะรีเซ็ตตัวเองนะฮะมีการหมุนกล้องนะครับผมรอให้เขาหมุนกล้องนะครับ เราก็มาเตรียมโทรศัพท์ที่เราจะโหลดแอปเลยครับ คิว อาร์ Code สแกนโหลดแอปพลิเคชันนะครับผม
การสแกนเลยครับ เมื่อสแกนแล้วนะครับผมก็กดค้นหาเลยครับ แตะที่ค้นหาเสร็จแล้วนะครับผม ก็เข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้เลยครับ กดตกลงนะครับ ทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ช้าเร็วอยู่ที่อินเทอร์เน็ตของท่านนะครับผมท่านกดเปิดเลยครับเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาเลยครับผมกดตกลงครับ เมื่อท่านกดตกลงแล้วกล้องก็จะหมุนอีกหนึ่งครั้งเพื่อเซตค่านะครับผม เมื่อมีการขออนุญาตก็ตอบตกลงไปให้หมดนะครับผมแล้วก็มาถึงขั้นตอนการเข้าสู่แอปพลิเคชัน ของ กล้อง IP Camera ให้ท่านกดยอมรับนะครับแล้วกดตกลงนะครับผม จากนี้ไปจะเป็นการลงทะเบียนเพื่อเข้าใช้แอปพลิเคชันนะครับผม ลงบัญชีผู้ใช้นั่นเองนะครับในที่นี้ผมจะใช้ ไลน์ เป็นตัว ลงชื่อเข้าใช้นะครับผม เมื่อท่านลงชื่อเข้าสู่ระบบ ของแอปพลิเคชันแล้วนะครับผม ท่านก็ต้องเพิ่มกล้องนะครับการเพิ่มกล้องนั้นไม่ยากครับ แค่ท่านสแกน คิว อาร์ Code เท่านั้นนะครับผม ก็สามารถที่จะ เพิ่มกล้อง ได้แล้วนะครับ เมื่อท่านทำการมาถึงหน้านี้แล้วนะครับผมให้กดบวกนะครับเพื่อที่จะสแกน คิว อาร์ Code ซึ่งการสแกน คิว อาร์ Code รอบนี้นะครับผมจะเป็นการ เพิ่มกล้องเข้ามาในแอปพลิเคชัน ด้วย คิว อาร์ Code ตัวนี้จะอยู่กับตัวกล้องนะครับผมเป็นบรรทัดฐานทั่วไปนะครับผมจะต้องอยู่กับตัวกล้องส่วน คิว อาร์ Code ที่จะโหลดแอปจะอยู่ที่คู่มือหรือ manual นั่นเองนะฮะคู่มือตุ้ย เมื่อท่านกดบวกหรือเพิ่มกล้อง ก็จะมีการให้ท่าน สแกน คิว อาร์ Code อีกครั้งนะครับ ให้ท่านหา คิว อาร์ Code ในตัวของกล้อง ส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ที่ใต้ฐานนะครับผมเมื่อสแกนแล้วนะฮะให้ท่านกดเพิ่มกล้องได้เลยนะครับผมกดเพิ่มเลยครับ เมื่อท่านกดเพิ่มแล้วนะฮะก็จะมาเข้าสู่ หน้านี้นะครับผมมาถึงหน้านี้ก็คือการเชื่อมต่อ Wi-Fi นั่นเองนะครับผมเราจะทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ด้วยการ เลือกชื่อ และรหัสผ่าน Wi-Fi ของท่านนะครับผม โดยมีเงื่อนไขอยู่ว่า โทรศัพท์ของท่านกับกล้องจะต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่บ้านเป็นชื่อเดียวกันนะฮะโดยใช้ สองจุดสี่ จิกนะครับ กล้องจะไม่สามารถรองรับ ห้า จิกนะครับให้ท่านเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ชื่อเดียวกันใน ย่านจิกะเฮิรตซ์ที่ สองจุดสี่ นะครับผมหลังจากนั้นนะครับให้ท่าน เอาโทรศัพท์ของท่าน ไปจ่อกับหน้ากล้องอย่างในคลิปเลยครับ
การตั้งค่าไร้สายโปรดรอสักครู่
เมื่อมีสัญญาณจากกล้อง ดังขึ้นให้ท่านกด ยืนยันนะครับผมหลังจากนั้นให้ท่านรอ การเชื่อมต่อ เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม รอสักครู่ช้าเร็วอยู่กับ ความเร็วของอินเทอร์เน็ตของท่านนั่นเองนะครับผม
การเชื่อมต่อไร้สายสำเร็จ
เมื่อการเชื่อมต่อ Wi-Fi สมบูรณ์แล้วให้ท่านกด ตกลงและยอมรับ ภาษาอังกฤษด้านล่างเลยครับ เมื่อกดแล้วนะฮะท่านก็จะมาเจอหน้านี้นะครับผมเป็นการตั้งชื่อให้กล้องนั่นเองนะฮะว่ากล้องจะอยู่จุดไหนเช่นห้องนั่งเล่นห้องทำงานหรือหน้าบ้านนะครับ หรือจะตั้งชื่อตามอัธยาศัยเลยครับ เมื่อมาถึงตรงนี้นะครับผม โทรศัพท์ก็จะแจ้งให้ท่านทราบว่า Serial Number ของกล้อง มีเลขอะไรบ้างนะครับผม ไม่ต้องสนใจนะครับกดตกลงยอมรับไปเลยครับผมแล้วให้ท่านกดเพครับสามเหลี่ยมตรงกลางนั่นแหละครับผม เท่านี้นะครับ ก็เป็นการเชื่อมต่อระหว่างโทรศัพท์และ Wi-Fi สมบูรณ์ แบบแล้วครับ ท่านสามารถใช้ กล้อง วงจรปิด ip camera แบบเรียลไทม์ได้อย่างสมบูรณ์ครับ
โอ้ ของแท้ตัวนี้
Wow!
นอกเหนือจากนั้นก็ยังมี option มีฟังก์ชันเยอะแยะมากมายนะครับผม เช่น เปลี่ยนจาก เอส ดี มาเป็นระบบ เอช ดี หรือ Full เอช ดี นะครับ ท่านสามารถจะชมภาพจากกล้องวงจรปิดได้อย่างเรียลไทม์นั่นก็คือ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทย หรือบนโลกใบนี้ ท่านก็สามารถที่จะดูกล้องได้โดยทันทีครับ เมื่อท่านได้ทำการถึงตรงนี้ ให้ท่านทดสอบการสลับสัญญาณอินเทอร์เน็ตดูนะครับ ท่านลองปิด Wi-Fi แล้วเปิดใช้อินเทอร์เน็ต Data นั่นก็คืออินเทอร์เน็ตในซิม แล้วลอง control ว่าเราสามารถที่จะบังคับหมุนกล้องได้หรือไม่ ถ้าหากทำได้ แปลว่าท่านได้ทำสำเร็จแล้วนะครับผม หลังจากนั้นให้ท่านสลับจากเน็ต Data มาเป็นเน็ต Wi-Fi ที่บ้าน ถ้าหากยัง control ได้อยู่ นั่นคือสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ครับผมคลิปนี้ หากท่านชอบกดถูกอกถูกใจนำไปใช้กด Subscribe ให้ Winai DIY Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังอกกำลังใจ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน เพื่อมีคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้ Winai DIY Channel ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
Winai D I Y Channel Winai D I Y Channel
ใน
D I Y.
Channel